สวัสดีค่ะทุกๆคนคุยสบายได้ความรู้ดูช่องทนายแทมมี่นะคะ ดิฉัน Tammy Sumontha เป็นทนายความทางด้านกฎหมาย Immigration ในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ คุยสบายในคลิปนี้มีอัปเดตข่าวสารให้กับนักเรียนที่ถือวีซ่า เอฟ วัน และได้รับใบอนุญาตทำงานภายใต้ โอ พี ที แล้ว มีรายละเอียดอย่างไรบ้างในเรื่องของการเดินทางออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกาในระหว่างที่ยังถือ โอ พี ที อยู่ไปฟังรายละเอียดด้วยกันค่ะ
ถือวีซ่า เอฟ วัน อยู่เป็นนักเรียนอยู่ได้รับ โอ พี ที แล้ว ถ้าเดินทางออกนอกประเทศจะกลับเข้ามาในประเทศได้หรือไม่ แยกคำตอบนะคะ ในการตอบคำถามนี้จะต้องแยกคำตอบเป็นสองกรณีนะคะ กรณีแรกนะคะ ก็คือนักเรียนที่เป็นสายธรรมดานะคะ คำว่าสายธรรมดาเนี่ยก็คือสายที่ไม่ใช่สาย สเต็ม นะคะ แล้วน้องได้รับ โอ พี ที แล้วหนึ่งปี แล้วน้องต้องการเดินทางออกนอกประเทศ น้องๆนักเรียนเหล่านี้นะคะ สามารถเดินทางออกนอกประเทศและได้รับอนุญาตให้กลับเข้ามาในประเทศได้ ถ้ามีคุณสมบัติต่อไปนี้ หนึ่ง วีซ่านักเรียนยังไม่หมดอายุ สอง ได้รับใบอนุมัติ โอ พี ที ที่มีอายุ หนึ่ง ปีแล้ว สาม ได้รับใบอนุญาตทำงานหรือบัตร อี เอ ดี แล้วนะคะ สี่ น้องไม่ได้ต้องการที่จะเปลี่ยนสถานะเป็น เอช วัน บี นะคะ วีซ่าทำงานซึ่งเป็นวีซ่าของผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านพิเศษนะคะ เอช วัน บี ภายในช่วงระยะเวลา หนึ่ง ปีนี้ ห้า น้องไม่ได้มีใบสมัครขอเปลี่ยนสถานะอยู่ในระบบนะคะ และข้อ หก อีกข้อหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือจะต้องมีจดหมายรับรองของนายจ้างด้วย ถ้าครบทั้ง หก ข้อนี้น้องเดินทางออกข้างนอกประเทศนะคะ และกลับเข้ามาได้นะคะและยังมีเอกสารที่จะต้องใช้นะคะ ก็คือ หนึ่ง นะคะ หนังสือเดินทางไทยนี่แหละนะคะ หนังสือเดินทางที่ยังไม่หมดอายุ สอง วีซ่า เอฟ วัน ที่ยังไม่หมดอายุนะคะ สาม ไอ ทเวนตี้ ที่เจ้าหน้าที่ของทางโรงเรียนหรือ ดี เอส โอ ได้เซ็นให้แล้ว ไม่เกิน หก เดือนนะคะ สี่ ใบอนุญาตทำงาน และ ห้า จดหมายยืนยันจากนายจ้างนะคะ เป็นจดหมายยืนยันว่าคนคนนี้มีตำแหน่งงานอยู่จริงนะคะ แล้วก็เดินทางออกไปและจะกลับเข้ามาทำงานภายใต้ใบอนุญาตทำงานภายใต้ โอ พี ที นั่นเอง หมายความว่าน้องจะต้องได้รับการจ้างงานแล้วนะคะ น้องจึงจะเดินทางออกไปแล้วกลับเข้ามาได้ ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดออกไปแล้วก็จะมีปัญหาในการเดินทางกลับเข้ามา กรณีที่สองนะคะ จะเป็นกรณีสำหรับนักเรียนสาย สเต็ม นะคะสำหรับนักเรียนสาย สเต็ม นั้นเนี่ยเป็นนักเรียนที่สามารถต่ออายุ โอ พี ที ได้ และนักเรียนสาย สเต็ม นั้นจะเดินทางออกนอกประเทศนั้นเนี่ยจะต้องแยกดูด้วยนะคะว่าได้มีการส่งใบสมัครขอต่ออายุ โอ พี ที ไปหรือยัง คือนักเรียน สเต็ม โอ พี ที นั้นจะสามารถต่ออายุ สเต็ม โอ พี ที ไปได้อีก ยี่สิบสี่ เดือน น้องจะกลับเข้ามาได้ถ้ามีคุณสมบัติตามข้อกำหนดต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง มีใบอนุญาตทำงานที่ยังไม่หมดอายุ นั่นหมายความว่าได้รับอนุมัติแล้วใช่ไหมคะ สอง มีวีซ่า เอฟ วัน ที่ยังไม่หมดอายุ สาม มีจดหมายยืนยันการจ้างงานจากนายจ้างนะคะ สี่ ได้รับอนุมัติต่ออายุ STEM โอ พี ที แล้วไป ยี่สิบสี่ เดือนนะคะ อันนี้คือในกรณีของคนที่ ได้รับอนุมัติการต่อ โอ พี ที แล้ว แต่สำหรับคนที่ส่งใบสมัครไปแล้วนะคะ ส่งใบสมัครขอต่ออายุ STEM โอ พี ที ไป ยี่สิบสี่ เดือนแล้ว แต่ยังไม่ได้รับการอนุมัติ ถ้าจำเป็นต้องเดินทางนะคะ แล้วจะต้องเดินทางกลับเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกานั้น คุณจะต้องเดินทางกลับเข้ามาภายใน สิบสอง เดือนแรกที่ STEM โอ พี ที ยังไม่หมดอายุ เรื่องนี้มีความซับซ้อนนิดหน่อยนะคะ สำหรับน้องๆนักเรียนที่อยู่สาย STEM โอ พี ที แต่ยังไม่ได้ส่งใบสมัครต่ออายุ STEM โอ พี ที ไปอีก ยี่สิบสี่ เดือน ก็จะกลับไปเข้าในกรณีที่หนึ่งข้างต้นนะคะ กลับไปอยู่ในกลุ่มเดียวกับนักเรียนที่ไม่ใช่สาย STEM สิ่งที่ต้องระวังสำหรับน้องๆนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าใครก็ตามที่ไม่ใช่ ยู เอส Citizen นะคะ ทุกครั้งที่มีการเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันก็มีเรื่องที่คุณจะต้องระมัดระวังอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นสำหรับในกรณีของน้องๆนักเรียนที่ถือ เอฟ วัน เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังมากกว่าปกติด้วยนะคะ ขอแบ่งเป็นสองกรณีนะคะ ในกรณีที่เป็นนักเรียน เอฟ วัน นะคะ ถ้าน้องๆนักเรียนที่ถือ เอฟ วัน แล้วหลังจากที่ได้รับ โอ พี ที แล้วนะคะ น้องจะต้องรีบหางาน เพราะน้องจะอยู่ในสถานะว่างงานได้ไม่เกิน เก้าสิบ วัน การนับเวลา เก้าสิบ วันนี้นะคะ นับจากวันที่ได้รับอนุมัตินะคะ ดังนั้นไม่ได้นับว่าตัวคุณจะอยู่ในหรืออยู่นอกประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ถ้าเกิดว่าได้รับอนุมัติแล้วจะเดินทางออกนอกประเทศโดยที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องงาน อันนี้ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าได้รับอนุมัติแล้วและได้รับงานแล้วนะคะ แล้วต้องเดินทางออกนอกประเทศ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่อง เก้าสิบ วันนะคะ ถ้าใครที่มีคุณสมบัติไม่ตรงกับเรื่องกรณีข้างต้นนะคะ เช่นว่ายังไม่ได้รับใบอนุญาตทำงาน หรือว่าไม่มีจดหมายยืนยันจากนายจ้าง นั่นหมายความว่าถ้าน้องเดินทางออกนอกประเทศแล้วน้องจะกลับเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกาไม่ได้ เจ้าหน้าที่จะไม่ยอมให้กลับนะคะ และสิ่งที่ต้องระวังข้อที่สองนะคะ ก็คือกรณีที่ถ้าเดินทางออกนอกประเทศแล้วกลับเข้ามาอีกไม่ได้นะคะ ก็คือกรณีของการเดินทางออกในช่วง grace period หกสิบ วัน คือหลังจากที่น้องๆเรียนจบแล้วน้องๆรู้นะคะ ว่าน้องๆมีเวลา หกสิบ วันเป็นช่วง grace period grace period นี้นะคะ เขาดีไซน์ออกมาเพื่อให้น้องจัดเก็บข้าวของนะคะ เตรียมข้าวของเพื่อที่จะเดินทางกลับประเทศ ถ้าจะไปเที่ยวก็เป็นช่วงนี้ละที่จะไปเที่ยวนะคะ แต่เป็นการไปเที่ยวข้างในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ อยากไปดิสนีย์แลนด์ อยากไปแกรนด์แคนยอน อยากไปดู Statue of Liberty นะคะ อยากไปที่ไหนไปเที่ยวซะตอนนี้ หกสิบ วันช่วง Grace Period นี้เป็นช่วงที่น้องไปเที่ยวได้นะคะ แล้วก็เดินทางออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกา Grace Period หกสิบ วันนั้นไม่ใช่มีไว้เพื่อให้ไปเที่ยวนอกประเทศนะคะ สรุปง่ายๆนะคะ ถ้าจะออกไปแล้วจะได้กลับเข้ามา จะต้องมีเหตุผลทางด้านกฎหมายที่จะให้กลับเข้ามา เช่นว่ามีงานรอเราอยู่ เป็นการทำงานภายใต้ โอ พี ที เขาจะต้องดูด้านหลังของ ไอ ทเวนตี้ นะคะ มีการระบุไว้ว่านายจ้างคือใครนะคะ แล้วก็มีจดหมายรับรองการจ้างงานจากทางนายจ้างนะ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเราหางานไม่ได้ แล้วเราจะเรียนต่อนะคะ เราก็จะต้องมี ไอ ทเวนตี้ ตัวใหม่ที่ทาง ดี เอส โอ ต้องเซ็นนะคะ น้องๆนักเรียนนะคะ มีบางคนที่ไม่รู้นะคะ ว่าเป็นนักเรียนแล้วต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่โรงเรียนด้วย ถ้าเกิดว่าจะเดินทางออกนอกประเทศ คือต้องแจ้งด้วยนะคะ เขาจะต้องเซ็นด้านหลังของใบ ไอ ทเวนตี้ ของน้องๆด้วยนะคะ ท้ายที่สุดนี้นะคะ ก็คือการเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกานั้นต้องใช้วีซ่า เพราะฉะนั้นถ้าวีซ่าหมดอายุก็จะต้องไปขอวีซ่าใหม่ด้วยเพื่อเดินทางกลับเข้ามา สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่ไม่แน่ใจเรื่องของการเดินทางออกนอกประเทศนะคะ น้องที่ถือวีซ่านักเรียนนะคะ น้องต้องระวังระมัดระวังมากเป็นพิเศษในการเดินทางออกนอกประเทศนะคะ ถ้าไม่แน่ใจสอบถามเจ้าหน้าที่ของทางโรงเรียนนะคะ ดี เอส โอ ของทางโรงเรียนสามารถที่จะให้รายละเอียดได้ หรือหากอยากคุยเป็นรายละเอียดอยากปรึกษาในทางเป็นรายละเอียดนะคะ น้องสามารถติดต่อกับทนายความทางด้าน Immigration ได้นะคะ เพื่อสอบถามในกรณีของตัวเองค่ะ
หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์กับใคร อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้เขาได้ชมด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากทางสำนักงานค่ะ และช่องทางการติดตามสำนักงานนั้นยังมีช่องทางทาง Facebook ไอ จี และ Twitter ด้วยนะคะ กดติดตามเราให้ครบทุกช่องทางค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ